ขอให้ประโยชน์ต่อการที่เธอได้มาศึกษาปฏิบัติ ในถ้อยคำที่องค์เสด็จพระทรงสวัสดีโสภาค ได้ทรงตรัสแจกแจง ให้เหล่าพระอริยสาวกทั้งหลายอันมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าทรงเป็นประธาน ก็ขอให้เธอทุกคนจะเป็นผู้รับรู้และก็เรียนรู้อย่างง่ายและเข้าใจอย่างเร็ว สามารถจะมีความหนักแน่นและก็เด็ดเดี่ยวเข้มแข็งในความรู้นั้นๆโดยไม่เสื่อม และขอให้จิตของเธอจงอยู่ภายใต้ความต้องการของเธอโดยเฉพาะความรู้ยิ่งความเห็นยิ่งในสิ่งเหล่านี้จงเป็นสมบัติติดตัวของเธอได้ทุกเมื่อทุกลมหายใจเข้าและทุกลมหายใจออกทุกสภาวะธรรมของเธอไม่ว่าจะอยู่ในกายของเธอนี้หรืออยู่นอกกายของเธอ เอากุศลผลความดีที่สะสมตัวมาตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้จงส่งเสริมเป็นกำลังตบะ ปกปักและรักษาคุ้มครองให้ใจของเธอรอดพ้นจากแรงอกุศลกรรมทั้งปวงไม่ว่าจะเกิดขึ้นด้วยกรรมอันใดก็ตามที ขอให้ความสวัสดีและความเป็นมงคลที่เธอถือเอาพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งอันยอดเยี่ยม ขอสิ่งนี้จงเป็นเกราะคุ้มครองใจของเธอตลอดคิดแล้วก็เธอก็ถือเอาความดีที่เธอระมัดระวังความชั่วในการรักษาศีลจงเป็นเกราะคุ้มครองเธอในทุกสถานและทุกที่เสมอ และขออำนาจแห่งความสงบภายในจิตใจของเธอที่เกิดขึ้นในชั่วขณะจิตใด และเวลาใดจงเกิดปัญญาญาณเป็นเครื่องรู้โดยง่ายสามารถบรรลุมรรคผลเยี่ยงพระอริยสาวกขององค์เสด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่พระโสดาปัตติผล จนถึงอรหัตผลในชาตินี้ทุกท่านทุกคนเทอญ